ไก่ตัวเมีย มีเดือย ให้ลูกใช้เดือยสุดโหด จริงหรือ ครับไก่ตัวเมียที่มีเดือยนะครับ เป็นลักษณะอย่างไรดีไม่ดีตามไปดู ครับไก่ที่มีเดือย ไก่ตัวเมียนี่บางทีก็เดือยไม่เท่าตัวผู้ บางทีก็เท่ากันนะครับ บางตัวก็ เดือยมีข้างเดียวนะ บางตัวก็เดือยไม่ยาว แต่ก็ดีนะครับ ไก่ตัวเมียที่เป็นไก่ชนนะครับ ที่จะนำมาผสมกับไก่ตัวผู้ให้เป็นสายใช้เดือยเก่งๆนะครับ ต้องคัดสรร บ้านไหนที่มี ตัวเมียมีเดือยนะฮะถือว่าโชคดีนะครับ ก็ลงเหล่าเป็นสาย ใช้เดือยอาชีพเลยนะครับ เป็นสายเดือยใช้อาชีพเลย ส่วนจะมีลายย่อยอย่างไร ไก่ที่บ้านตัวเมียมีเดือย เป็นไก่ดีไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดู ลายย่อยอีกทีหนึ่งครับ ตามไปดู ไก่ตัวเมียมีเดือย ลักษณะเดือยเหมือนตัวผู้อาจจะไม่ใหญ่เท่าหรือพอๆกัน หรือจะมีเพียงข้างเดียว ก็ถือว่าดี ถ้าเป็นไก่พื้นบ้านที่ไม่ใช่ไก่ชน บ้านไหนมีไก่ตัวเมียที่มีเดือย ถือว่าพิษ เป็นไก่อัปมงคลไม่ควรเลี้ยง ไม่ควรฆ่า ควรนำไปปล่อยวัด ถ้าเป็นไก่ชน คนเพาะไก่ยิ่งชอบ คนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ ชอบตัวเมียมีเดือย เพราะผสมลูกออกมาเป็นไก่ใช้เดือยเก่ง จอมสุดโหด ยิ่งได้พ่อพันธุ์ที่ใช้เดือยเก่งๆ มาผสมกับตัวเมียที่มีเดือย ลูกออกมาเป็นสายใช้เดือยอาชีพ ไก่ชนสายใช้เดือยอาชีพ สร้างบาดแผล สร้างความเจ็บปวด ความบอบช้ำ ให้คู่ต่อสู้อย่างแสนสาหัส จึงเป็นที่นิยมของคนที่เพาะเลี้ยงไก่ชน และคนที่หาไก่เลี้ยงไปตี ก็ยิ่งชอบ ไก่ชนใช้เดือยเก่งๆ ใครๆก็ชอบ ชอบสุดๆ เพื่อนๆเคยมีตัวเมียมีเดือย แล้วลูกออกมาใช้เดือยเก่ง เหมือนคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ บอกเล่ากันมา ใช้เดือยสุดโหด จริงหรือเปล่าครับ ก็มาเล่ามาบอกกันด้วยครับ ขอบคุณครับ ตำราไก่ชนไทย โดยอ.ชัยไผ่ตัน สมุนไพรไก่ชน ไผ่ตัน พลังช้าง สร้างไก่และสร้างคน ศูนย์ แปด หก แปด หก แปด เก้า เจ็ด สาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก สาม เจ็ด ศูนย์ แปด ทั้งโทรและ ไอ ดี ไลน์ เป็นที่หนึ่งของยาเลี้ยงไก่ชน การันตีโดย อ.ชัย ไผ่ตัน